เมนูเพื่อสุขภาพมาแล้วค่ะ แกงกล้วยน้ำว้าดิบใส่กระดูกหมู กล้วยสวยๆ เนิบๆ สูตรแกงใส่ปลาร้า แกงแบบน้ำใส
แกง
ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ พริกสด พริกกะเหรี่ยง พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ตะไคร้ ครัวทิพย์จะหั่นใส่แค่นี้นะคะเหลือหั่นเป็นท่อนนำไปบุบ
ที่เหลือ
นำมาโขลก เติมเกลือ จะได้โขลกง่ายๆ ครัวทิพย์จะโขลกพอหยาบนะคะ ใครจะโขลกให้ละเอียดก็ตามชอบได้เลย ตั้งกระทะ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ใส่กระดูกหมูกับตะไคร้บุบลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกง ถ้าติดกระทะให้หยอดน้ำเล็กน้อย เติมน้ำปลา จะได้ดับคาวนะคะ ใช้ไฟอ่อนผัดได้เลยค่ะ คั่วให้หมูสุกหอมนะคะ ตะไคร้ที่เหลือก็มาบุบใส่หมูแบบนี้นะคะ จะเพิ่มความหอมมากขึ้น เติมผงชูรสได้เลยค่ะ จะทำให้หมูเราอร่อย แล้วก็ไม่คาว แล้วก็ต้มเปื่อยเร็วขึ้น ผัดให้หมูสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ก็เปลี่ยนใส่หม้อได้เลย ส่วนใครจะแกงในกระทะเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เติมน้ำให้ท่วมหมูเลย ใส่น้ำล้างครกด้วยนะคะ เสียดาย ปิดฝา ตุ๋นไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยว สิบ นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนกล้วยกัน ครัวทิพย์ใช้กล้วยดิบเขียวเลยนะคะ แก่จัดนะคะ เตรียมน้ำลิตรครึ่ง เติมเกลือ หนึ่งช้อนแกง น้ำส้มสายชู สองช้อนแกง คนให้ทุกอย่างละลายดีนะคะ สูตรนี้ก็จะทำให้กล้วยเราขาวไม่ดำ ทำให้ยางกล้วยไม่เหนียวติดมือติดมีดนะคะ เราสามารถล้างมีดล้างมือได้นะคะ หลังจากแช่กล้วย เวลานำกล้วยไปแกง ทำให้กล้วยหนึบมากเลยค่ะ ปอกปุ๊บแล้วก็เอาลงแช่เลยนะคะ วิธีปอกกล้วยก็ง่ายๆนะคะ แต่กล้วยดิบเขาก็จะปอกเปลือกยากหน่อยนะ แล้วก็ค่อยๆแซะนะคะ ปอกส่วนที่เป็นเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้มีเศษเส้นใยเปลือกกล้วย ติดเนื้อกล้วยนะคะ ส่วนนี้จะทำให้กล้วยฝาดแล้วก็ดำได้นะคะ นำเศษเปลือกออกให้หมดค่ะ กระดูกหมูของเราก็ตุ๋นไป สิบ นาทีนะคะ เรามาเช็คกัน เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ สิบ นาทีได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ครัวทิพย์ก็จะใช้ปลาร้าเป็นตัวๆแบบนี้นะคะ ปลาร้าที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุง หรือการดัดแปลงมาก่อนนะคะ กระดูกของเราตุ๋นต่อถึงทั้งหมด ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะเปื่อยแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ครัวทิพย์ก็จะเติมน้ำอีกนะคะ เติมน้ำให้เขาพอดีพอดีกับกระดูกหมูนะคะ ครัวทิพย์ก็จะมาใส่ปลาร้า ครัวทิพย์จะใส่แต่เนื้อปลานะคะ ปลาร้าอันนี้เป็นปลารวม มีปลาช่อนปลาขาว ปลากระดี่นะคะ ครัวทิพย์ก็เลือกใช้แต่เนื้อปลา ใส่แบบนี้เลยค่ะ กล้วยของเรานำขึ้นมาจากน้ำนะคะ แล้วก็หั่น หั่นตามชอบเลยนะคะ ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ ขาวจั๊วะเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วให้ลงหม้อเดือดทันทีเลยนะคะ จะทำให้กล้วยของเราสีสวยเหลืองทอง ไม่ดำ ไม่ฝาดนะคะ แล้วก็กดให้เขาจมน้ำนะคะ จมน้ำตอนเดือดๆนะ ถ้าน้ำไม่เดือดให้เร่งไฟขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ช้อนลำตะไคร้ขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้มต่อไป สิบ นาทีนะคะ ให้กล้วยสุก ครัวทิพย์จะมาใส่มะเขือเทศสีดา สองลูกนะคะ ครัวทิพย์จะไม่ให้เขาเละนะ ค่อยๆกดให้เขาจมน้ำ ให้มีความเปรี้ยว ความนัว ความหวานของมะเขือเทศเล็กน้อยแล้วตบใบแมงลักทีหลังได้เลย
เสร็จ
พอใบแมงลักสลดสลดก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แกงแบบลาวๆ หอม อร่อยมากเลยค่ะ ลองดูนะคะสูตรนี้ ไม่ผิดหวังนะคะ คนที่กินแกงหยวก หรือว่าแกงหัวปลีว่าอร่อยแล้ว แกงกล้วยน้ำว้า ตายแล้ว อร่อยแบบตะโกนเลยค่ะ กล้วยมีความหอม หนึบมากเลยค่ะ คลิปนี้ครัวทิพย์ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ